สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ แวะมารับชมในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่น่ารักอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แม่ๆค่ะ หลับแล้วนะคะแม่ๆหลับแล้วค่ะ มาดูนะคะ ลูกชายยืนเฝ้า เอาไทยบอกลูกชายอุ้ย บอกลูกชาย นอนกับแม่เลยลูกนอนกับแม่เลย ไปนอนฝั่งโน้นวะลูก ดูนะทุกคน น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ4 เดือนแล้วหลังจากที่คลอดมาเนาะคลอดเตาภูคำมานะคะ4 เดือนแล้วแต่แม่ออไทยก็ยังไม่ล้มตัวลงนอนนะคะ วันนี้นะคะก็เลยพ่อควานก็เลยลองให้อรไทยล้มตัวลงนอนอีกครั้งดูนะคะว่า เตาภูคำจะร้องส่งเสียงร้องเหมือนแต่ก่อนไหมนะคะแม่ๆคะตอนนี้ก็ ยังเงียบนะคะยังเงียบเสียงอยู่นะคะนี่คุณแม่กอดขาลูกไว้เลย <laughs> คุณแม่กอดขาลูกไว้เลย กลัวลูกหาย อาจจะหย่อนขาจะหลับแล้วนั่น หย่อนขาจะนอนกับแม่หรือเปล่านะคะแม่ๆมาดูกันนะคะในคลิปนี้นะคะมาดูความน่ารักความอบอุ่นของแม่ลูกกันนะคะแม่ๆค่ะหลังจากที่ ได้ตาภูคำได้4 เดือนเนาะแม่อรไทยยังไม่ล้มตัวลงนอนนะคะแม่ๆค่ะตอนนี้พ่อควานเราก็กำลังนะคะกล่อมลูกสาวให้ล้มตัวลงนอนนะคะ แล้วก็รอดูว่าภูคำ จะ ส่งเสียงร้องเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่าเนาะ2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะเวลาแม่อรไทยล้มตัวนอนแบบนี้นะคะ ภูคำจะส่งเสียงร้องแล้วก็ทำให้แม่อรไทยไม่กล้าล้มตัวลงนอนนะคะแม่ๆตอนนี้ก็ ล้มตัวลงนอนได้นานอยู่นะนี่ นานแล้วนะคะเตายังไม่มีเสียงนะ ยังไม่มีเสียงร้องนะคะทุกคน ยังไม่มีเสียงร้องเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นกันเนาะไปดูหน้าตาก่อน มาดูกันหลับจริงไหม หลับจริงไหมตอนนี้ลูกชายก็เดินวนอยู่นะคะ เดินวน เอาจะไปมุมไหนดี ไปมุมไหนดีลูก
ก็นอนลงล่ะนอนลงนำแม่นี่แม่นอนลง นอนเร็ว ลงนะแม่ล่ะนอนลงเร็วนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงนอนลงลูกนอนลง
เอาแม่อรทัยหลับ
นอนลงนะแม่เนี่ย
แม่อรทัยหลับจริงๆนะคะแม่ๆค่ะ หลับจริงๆนะคะนี่ อุ้ยเอ็นดูมากนะคะทุกคน เอ็นดูมากเลยนะคะ กลางคืนนอนแบบนี้นะลูก กลางคืนหนูก็ล้มตัวลงนอนแบบนี้เลยนะคะ คนเก่ง มีสะกิด มีสะกิด
จะเตะขาแม่เตะมือแม่ นอนลง
มีขาสะกิดมือแม่ด้วยนะ โอ้ยตาเว้ย <laughs> ขาสะกิดมือแม่ด้วยนะเนี่ยนะ <laughs> ดูนะคะทุกคนค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมาก โอ้ยนก
นกตกใจนกอีกโอ้ยที่ว่า
ดูนะคะแม่แม่ <laughs> อ่ะตานอนลงลูกนอนลง <laughs> น่ารักมากเลยนะคะแม่แม่
เวลาก็นอนลงนะลูกนอนลง
<laughs>
นอนกับแม่เนี่ยเร็ว
เห็นแม่นอนแล้วไม่นอนนะเนี่ย โอ้ยลูกสาวแม่แม่ได้นอนแล้วนะคะนี่ได้งีบสักประมาณ10-20 นาทีก็ถือว่าโอเคอยู่นะแม่แม่ อันนี้นอนล้มตัวลงนอนนานแล้วนะนี่พ่อแต่เอานอนนานแล้วนะคะนี่ นานแล้วได้นี่ก็ 4-5 นาทีแล้วนะเนี่ย นี่แม่ควรถ่ายคลิปได้ 4-5 นาทีแล้วนะคะนี่ เรามาดูกันว่าจะได้คลิปนี้จะได้ถึง10 นาทีไหม การนอนของพี่อรทัยนะคะแม่อรทัยของเรานะ
ต้องฝึกให้นอนก่อนครับผม
นี่นะคะ ต้องฝึกไว้ก่อนเดี๋ยวกลางคืนจะได้รู้เนาะ
ให้ภูรู้ก่อน
ให้ภูคำรู้ก่อนว่าแม่นอน แม่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะแค่นอน อุ้ยเสียงโกนพร้อมบ่ <laughs>
ตายอยู่พี่ นอนลงอะไรนอนลงนอนลงลงนอนลง
ไม่เห็นอยู่เห็นใกล้อยู่ ไม่อยากขยับบ่อยไง
ผมเห็นมาก
ตื่นอีกที่ไหนเนาะ
บอกคนอย่าเพิ่งเขามา
ก็บอกเพื่อนว่าบ่ได้เอา
เอา
โบกมือเปิดเปิด อ่าฮะ
เอาเนี่ย เอาเนี่ยเอา เอา นอนกับแม่บ้า
นอนในอ้อมมือแม่เลยลูก เอาดูเข้าไปนอนในอ้อมมือแม่เลยลูก กลัวมือแม่
รอเด็กหน่อยนอนกัน ย่านมือแม่
กลัวมือแม่ไงเต่าอ่ะ
โอ้ ย่านให้หยัง
เต่ากลัวมือแม่ อุ้ยน่ารักมาก
ไปนอนอยู่บ้านนั่นแม่นั่นแหม สิย่านนี่ยังมือแม่ โอ้ย
ดูนะคะทุกคน เต่ากลัวมือแม่
มือแม่บ่ได้มือหยังเลยน่ะมือแม่แล้วน่ะ
เต่ากลัวมือแม่ค่ะทุกคนค่ะ ดูค่ะ
เดี๋ยวมานอนสิมานอน
<laughs> เต่ากลัวมือแม่ค่ะ <laughs> นอนในช่องนั้นแม่ลูกนั่นนั่นช่องใต้ อันนี้แม่นะ
ย่างวนอยู่บน
ไปไม่เป็นแล้ว
เอานอนคนละเทียเอานอนคนละเทีย
<laughs> ให้แม่นอนก่อนพอมีแห้ง
แม่นอนก่อน ลานอนหลนนอนดูแล้ว
หนูเอ็นดูมากเลยนะคะแม่แม่ อย่าลืมแวะมาชมคลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะคะแม่แม่เป็นคลิปที่แบบว่า อุ้ยตั้ง4 เดือนนะคะแม่แม่ตั้ง4 เดือนที่จะหลอกล่อให้ อรทัยนอนล้มตัวลงนอนแล้วไม่ให้ภูร้องนะคะได้นะคะแม่แม่ คือนานมากนะคะแม่แม่คือนานมากเลยนะคะตั้ง4 เดือนเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ก็ฝากแม่แม่แวะชมคลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ อรทัยแล้วก็เตาภูคำนะคะแม่แม่ เพราะว่าเดี๋ยว จะทดสอบภูคำนะคะไปเรื่อยๆเนาะแม่แม่เพื่อจะได้แม่อรทัยก็จะได้ชินด้วยนะคะว่าโอ้ อันนี้หลับจริงเลยนะแม่แม่
ไม่ได้แสดง
หลับจริงนะคะเสียงผายลมนี่คือหลับจริงๆนะคะแม่
จริง
หลับจริงนะคะ แม่แม่จ๋า หลับจริงค่ะหลับจริง หลับจริงเลยนะคะแม่แม่
เอา ไปเหยียบมือแม่อีก เอานี่
อ๋อทายอุ้ยเต้า
ตั้มก็ไปเหยียบมือแม่
ลงมาลูก
แม่ก็บ่ฮู้จักมือออก
โอ้ยแม่ก็ยอมลูกทุกอย่างเลยนะ นอนลูกนอนนอนไม่ต้องลุกลูกไม่ต้องลุก
เอา แม่เอาเนี่ย
แม่เลย
เอา
จะลุกแล้ว นอนนานอยู่นะแม่แม่
แม่เอาลงเอา นี่
นอนนานอยู่นะ
เอาแม่
นอนนานอยู่นะแม่แม่ เอาพลิกตัวก่อน
มาเด้อ
โอ้ยเกือบได้10 นาทีอะ อุ้ยนอนได้เกือบได้10 นาทีอยู่นะ อุ้ยแม่แม่รู้ตาหิว <laughs> ตาหิวแล้วบ่ ตาหิวมัมมัมนะอุ้ยเกือบได้อุ้ยแม่ถือว่าโออยู่เนาะได้งีบสักประมาณเกือบจะ10 นาทีได้อยู่นะคะแม่แม่ เกือบ10 นาทีได้นะคะแม่แม่ โอเคเดี๋ยวให้ตามัมมัมก่อนนะคะแม่แม่ เราต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆเนาะแม่แม่เนาะ นี่นะคะ ได้อยู่
มาลง
จะนอนแล้วนะคะแม่แม่
มาลงดิมาลง มาลงดิ
จะนอนแล้ว
มา
หลับแล้วแม่แม่หลับด้วยกันแล้วแม่กับลูกนะคะเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ